มาแล้วมาแล้ว
เริ่มไป
เริ่มแล้ว
เอาผมปุ้ยไร้สาระครับผม วันนี้มาไทยเมนูกัน วันนี้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับ วันนี้อ่อมปลาดุก อ่อมปลาดุก นี่อ่อมปลาดุกย่างแซ่บ นี่วิธีการใส่ผัก นี่ใส่หอมเป็นไง ใส่หอม ไอ้ตัว ไอ้ตัว ไอ้ตัว
สาม
เอาไปตัดไปใส่น้ำมันแซ่บ
เว้ย
ใส่ตัดแซ่บ
ตัว ใส่ลงไป ใส่ลงไป เอาอีตัว มื้อนี้เรากินอ่อมปลาดุกครับ
หาคน
เอาอีตัว ใส่เอาอีตัวลงไป
ใส่หลาย
อ๋อ ใส่หลายยังแซ่บต่อ ใส่ลงไป
หกคนนะ เขาเดียว
มื้อนี้ก็วันหยุดนะครับเนาะ เฮ็ดมาอยู่เรากินกิน อ่อมปลาดุกครับมื้อนี้ อ่อมปลา อ่อมปลา ไผกับปลาดุก
เก้าคน เก้า
อ้าว
เก้าคน
นี่ครับ เมนูวันนี้ครับ อ่อมปลาครับ เฮ็ดบ้านๆ กินบ้านๆ กับก้อยงัว มื้อนี้ก้อยงัวกับอ่อมปลาดุก
อันนี้ไปเลย
นี่ครับ อันนี้ไฟกินก้อยนะครับเนาะ ไฟกินก้อยนี่ นี่ผู้เก่าแล้วครับ ลูกน้องผมนะครับนี่ นี่นักร้องก็มีนะครับเนาะ นักร้อง พิทักษ์คุ้มป่าไผ่
จัดไป ไผ่งาม
กลุ่มไผ่งาม มื้อนี้ได้หยังกินไอ้ โอ้ คุณยังก็เสียงซุนมาเนี่ย
โอ้ เสียงซุนมาตั้ง
เอา คุยพี่น้องเบิ่งกันนะ คุยคำยังไง มันเป็นจั่งใด ขมบ่ ขมลำแซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่ไอ้
มาตรฐานเลย บัดนี้ต่อไปก็สิเขย่าดิบัดนี้ เอา เขย่าเนาะ หันมา
นี่แจ่วจ้ำจูนบ่นี่ เอ้ย เห็นไหม ซี้นงามแบบ
ข้าวติดมืออย่างคักเลยปุ้ย
ข้าวติดมือ
ไร้สาระ
ข้าวเหนียว
เอานี่จ้ำแล้วก็ปุ้ย มาตรฐาน
เอาคุยคำไม่ไงพี่น้องมันก็ได้มาเด้อ กินก้อย
อันผ้าขี้ริ้วพันตับ แล้วก็ชิ้นเสียนี่ คุยไป
เออ แซ่บไว้ๆ
ร้องเพลงพร้อม แซ่บ
กัดหอมใส่กินแล้วร้องเพลงพร้อมเด้อ
เอาออกนี่
เอาปลาหม้อไหม
ปลาหม้อใหม่เว้ย เอาน้ำมาเติมก็ได้ นี่อ่อมปลานะครับ เมนูผมกินได้ ผมบ่กินซี้นนะครับ
ถือให้วะ เอาถือให้โทรศัพท์
อันนี้อ่อมปลาดุกนะครับ น้ำมาหน่อยแป๊บ อ่อมปลาดุกใส่สปายเนาะครับเนาะ นี่ อันนี้สปาย อ๋อ หยอดสปายหน่อย <laughs> อ่อมปลาดุกใส่สปาย หมดเท่านั้นแซ่บ บ่ตายยัง เอา ทานคือบ่นั่นเนาะ หานะครับ ผู้ใดมันกินข้าวแลง เอ้ย ข้าวเที่ยง <laughs> อ่อมปลาดุก ครับผมก็พบกับเชฟปุ้ยไร้สาระนะครับ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ครับผม สวัสดีครับ